Oh my god Oh my god
Welcome to Thailand. It is land of my smile.
มา
Yeah. This is my first time for the Japanese artist นะ
อืม
Can you introduce yourself, right?
แล้ว
We are
シチュアシオンか。
Station.
บอกก่อนเลยคุณผู้ชมที่เข้ามาดูตอนนี้นะฮะ นี่คือวงน้องๆไอดอลญี่ปุ่นที่กำลังจะมีโชว์ที่งาน Japan Expo วันที่ สาม นี้นะฮะบนอ่ะเซ็นทรัลเวิลด์
Oh my god
เออฉันบอกเลยว่างานเนี้ยฉันแอบเข้าไปดูแล้วว่ามีศิลปินญี่ปุ่นเยอะมากที่จะไปร่วมกันในงานนี้ก็น้องๆนะฮะก็จะไปโชว์กันที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยอ่าใครอยากตามไปกรี๊ดก็ตามไปกรี๊ดกันได้เลยเพราะบอกเลยว่าเมื่อกี้แอบไปดู
โอ้
performance มาแล้ว
ยังไงพี่ อ้าวปึ๊กปึ๊กปึ๊ก dance very good มาก
อย่างนี้เลยอืม yeah แล้วก็น้องๆน่ารักมากเพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นไปกินไก่กันมาด้วย
สี่
เค เอฟซี
อ่ะ
ก่อนก่อนมาใช่ไหม
食べました。
อ่า
เออ
อร่อยไหมอร่อย
おいしい。
โอชิ yeah
แต่อยากรู้จักน้องๆแล้วว่าแต่ละคนชื่ออะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัว
yeah can can you introduce yourself?
あゆです。
Yeah.
青井ひなです。
เออ
橋場亜美です。
เออ
西野あゆみです。
เออ
増田愛菜です。
อืม and and
คิม yes
เออ
อยากรู้ว่าความหมายชื่อวงอ่ะเป็นยังไงบ้างกับ situation
อ่า
新しい時代を構築、構築するグループで、
私、状況ね。
状況、新しい状況を構築するグループ。
เย้
状況。
โอเคเขาบอกว่าชื่อวงเนี่ยมาจากการเติบโตของยุคใหม่ แล้วก็มีการเล่นคำใช่ไหม situation ก็คือเป็นความหมายเดียวกับ situation ภาษาอังกฤษมาจากฝรั่งเศสนั่นเองคุณผู้ชม เออ โอเคอ่ะ and how about you come to Thailand? It's your first time to Thailand,
ホ ット。
First time
right?
Thailand
Yes.
Oh, wow.
ホット。ホット、ホット。
Hot
Hot ร้อน
Thailand very hot
Very hot。
ใช่
ที่จริงมัน อืม
Thailand have only three seasons: hot,
hot
えー。
hottest and โคตรร้อนเลย yeah
แต่ไม่แปลกเลยเพราะที่ร้อนเพราะว่ามาเจอพวกเรา
うん。
อ่า
พวกเราเป็นคนที่ร้อนมาก
ว้าย
私たちは Hot Girls です。
อ่า
わー。ホットグルー。
อยากถามน้องว่าชอบอะไรในเมืองไทยบ้างคะ
กะเพรากะเพราライス。
กะเพราไร้ข้าวกะเพรา
ข้าวกระเพรา
กะเพรา
กะเพราแล้วกิน
เพราะเป็นเป็นหมูกรอบ
ว้าว yes yes
หมูกรอบหรือว่าหมูหรือว่าซีฟู้ด
ก็เป็นหมูชีส
right?
牛
คิว
牛
อ่าเนื้อ
เนื้อ
肉
牛
อ๋อ beef
何
Beef
beef
ビー
Beef.
อ่า
beef กะเพราเนื้อ
แล้วแล้วคนอื่นล่ะนอกจากกะเพรา
กะเพรา
มีอะไรอีกไหม
ผัดไทย
ผัดไทยประตูผี
ผัดไท ย มี dessert ไหมของหวานไหมเคยได้ชิมไหมหรือยัง
マンゴー。
甘い。
あ、マンゴー。マンゴー。
マンゴー。
Mango mango
わ
ของที่ไทยอยู่ตรงไหนก็หาได้
ใช่
แมงโก้อ่ะ
This is my friend
ドラえもん。
from Japan.
นี่ my friend Japan is um fine to mango
Yeah. Yeah.
ドラえもん。
right now.
ชิซุกะ
<laughs> ชิซุกะ
ชิซุกะอ่า
no giant no I'm ชิซุกะโอเค
อ๋อ เออโอเค
มา
แต่ว่าครั้งเนี้ยมาประเทศไทยอะไรเงี้ยเราแบบอยากจะโชว์อะไรบ้างให้คนไทยเห็นเงี้ย
Japanese Japanese dance。
อ๋อ Japanese dance
Japanese dance
あの
เตรียมเพลงอะไรมาเตรียมเพลงอะไรมา
日本河原
อ่ะ 日本
อ๋
ガールズ。
河原
คาวาอิ
อ
が
girl
Kawaii
河
อ่าฟังมาก่อนแล้ว
Girl อ๋อ ก็คือจะมาโชว์เพลงนี้เลย Kawaii Girl
เออ
河原
KAWARA Girl อ่
คาวาราคาวารา
ガール
girl
า
อ่า
แล้วเมื่อกี้หลังไมค์เรามีการแบบแอบแบบคุยกับน้องนิดๆว่าแบบน้องแบบชอบศิลปินไทยคนไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตอบออกกล้องกันอีกหนึ่งรอบหน่อยสิว่าชอบคนไหนกันบ้าง
นะอยากรู้
ได้ดีวะ
ブラックピンクの
ใครนะครับ
LISA さん。
LISA
อ๋อ
โอ้ LISA love me LISA love me มีมีอีกไหมแบบอ่า
มีไหมคนอื่น
ベンベン。
แบมแบ
แบมแบ ม
ม
ฮอตคาริ
ว้าว เออ
ได้หมดเลยพี่แบมแบมและพี่
โอเค
LISA
ใช
อ่าเป็น่ไอดอล
เป็นตัวท็อป
อืม
ในวงการบันเทิงเลย แล้วก็บอกเลยว่าน้องไม่รู้จักอาร์ซีคิม ใช่เพราะว่า
วันนี้ก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวให้น้องๆได้รู้จักกันเผื่อชื่นชอบกลับไป่เก็บไปฝัน
ใช อยากให้น้องๆอ่าวง Situation เนี่ยกลับไปที่ญี่ปุ่น แล้วก็สมมติถ้ามีคนถามว่าของดีเมืองไทยคืออะไร ให้ตอบว่า อาร์ ซี คิมเลย
あ
Yeah.
ー、オッケー、
โอเคโอเค
オッケー、オッケー、オッケー。
Thank you very much.
very good อ่า
Yeah. ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา reaction กันเออ
ว้าว
มีเพลงแรกที่เราจะดูกันเป็นเพลงอะไรนะ คุณผู้ชม
เป็น stage เขาเรียกว่าเป็นไลฟ์เพลง Believer โอเค let's go
นี่
ว้าว
美しい。
ว้าว
ฮอใหญ่นะ
มากฮอแบบ
biggest hall yeah.
ว้าอู้
わ、
ชุดนี้เลยปะ
ここのドレスでしょ。
いや、
ย่า
อ่า
ตั้งการ
恥ずかしい。
Make some noise, everybody!
เอ๊
Yeah.
重なり
โอ้
Wow.
ไม่เขินนะ
ว้าว
恥ずかしい。
โว้
恥ずかしい。
inner แบบ
Inner
inner แบบ ว้าว
โอ้คือสุดลงสุดนะแบบเต้นสุดเหมือนกันนะ
เต้นสุดแบบลายคือแบบลงไปข้างล่างเลย
Oh my god อย่าอย่า โอ้มีมีแบบหมุนเป็นนี้ด้วยเป็น
อุ๊ยอยากรู้ความหมายของเพลงเลยอ่ะมันดูมีความแบบ เหมือนความเชื่ออะไรบางอย่างในแบบข้างใน Right, right, a ghost dance, right?
ภาพ
あら。うん。おー、かわいい。
ว้าว
เออเออ
อ่า ว้าวอีกามีกาด้วยกาดำ
กระดาม
綺麗に洗い流す悪主鉄のごとく汚れしないしごとく産声響き渡る。
ว้าว โอ้ ว้าว
ขนลุกอ่ะ
Bird คือแบบ bird
เหมือนโดนมนต์สะกด
ดูขลังนะ
อืม
I believe you.
เสียง
I believe you.
อะไร
I believe you. I believe you.
โอ้
I believe you
yeah oh my god
อ่า Situation
Oh my god.
third anniversary rise a first day the Immortal Envy Club
ว้า ว เป็นไงครบรอบสามปี
This is three year concert right?
เชียร์
Yes.
Yeah.
อืมโอ้โหแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
อยากอยากให้น้องๆแบบอธิบายความหมายเพลงหน่อยดีกว่า
ของเพลง
ว่าเพลงเกี่ยวกับอะไรบ้าง
Angel angel あー。
エンジェル、
ゴッドゴッド神様。
ゴッド、
ゴッド。
女神様。
ゴッド、
あ
あー。
ทางคนแปลบอกว่าเป็นความเชื่อ
อืม
เกี่ยวกับพระเจ้า เชื่อแบบคลั่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออเมื่อกี้มันมันมีแบบสัญญาณหลายอย่างนะเราจะเห็นว่ามันมีแบบอีกา
อ่า
มีแบบสีแดงสีดำอะไรอย่างงี้
เป็น symbol
ใช่เป็น symbol ของของแบบของคอนเสิร์ตนี้ด้วย
ประเทศไทยก็มีเหมือนกันที่เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อ
อะไรคะ
ต้องต้องเกริ่นก่อนเดี๋ยวจะให้เขาแปลให้ฟังว่า
เออ
เวลาคนไทยเห็นสิ่งนี้เขาจะทำการไหว้
อ่า ต้องแบบ
キュー
เขาบอกถ้าเห็นสิ่งนี้
เออ
ทุกคนจะไหว้
อ่า
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก
えー、すごい。
อ่า
本当だ。
อ่ะ
ゴート。
เราพักกันที่โรงแรมที่ไทยใช่ไหมฮะสังเกตได้ว่าก่อนที่จะขึ้นโรงแรมเนี่ยมันจะมีสิ่งนี้อยู่
อืม
ทุกๆโรงแรมในไทยจะมีอันนี้อยู่
えー。
อย่า
เดี๋ยวจะอวยพรให้น้องๆพนมมือ
อ่ะ ถ้าให้น้องๆยกพนมมือก่อน พนมมือแล้ว and say สาธุสา
สาธุ
ธุ
เปียงเปียงปังปัง
อย่าเปียงเปียงปังปัง
สา
さ
สาธุ
す
situation เปียงเปียงปังปัง
สาธุ
เปียงเปียงปังปัง
สา
さ
ธุ อ่า
Yeah, very good.
very good เลิศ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 อ่ะเราไปดูเพลงต่อไปไหมไอ้อันนี้คือเป็นอะไรนะครับพี่คิม
เป็นปาร์ตี้ปิดอ่าที่เขาจะแบบ mix mash up เพลงของน้องๆมาให้โชว์กันเป็นปาร์ตี้สิ้นปีที่น้องๆได้ไปโชว์กัน
อ๋อเหรอ อ่า
รวบรวมเพลงหลากหลายมาให้ดู
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูเป็นน้ำจิ้มกันหน่อยว่าการแสดงของน้องๆเป็นยังไงบ้าง
ซีฟู้ดหรือเปล่าหรือว่าน้ำจิ้มหมูกระทะ
เป็นน้ำจิ้มในความหมายก็คือแบบความแซ่บความอะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
จริงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นการเป็นโชว์ว่าเป็นเพลงอะไรบ้าง
ไป อ่า
Oh my god
อันนี้คือฮอ ทางหรือว่ามีคนเข้าไปดูสามร้อยคนเลยนะ
really fun สามร้อยคน
ใช่ในฮอเนี่ย
Elastic หลากหลายสีมากแล้วแท่งไฟ
อ๋อ you have แบบ color color have many color
Oh really enjoy enjoy แฟนคลับอุ้ยเพลงดูสนุก
yeah โอ้เต้นเก่งมากค่ะลูกสาว
เฮ้ย เฮ้ยมีคนเต้นตามด้วยเออ
อุ้ย
あ、あ、
เอาเอาโอ้
อ๋อ
คือมีจับอย่างนี้กันแล้วก็เดิน
ก็ walk walking
อันนี้คือท่าด้วยนะเออเออว้าว
แฟนคลับ
เขาเขาเขานั่งเขาไอ้นี่เหรอเขาขาเจ็บ
เขาไม่เขาไม่ เขาป่วยเหรอโอ้
เขาก็มาดูเหรอ
my god ทีซิก
Love Sick
เออ
เขา Love Sick เขา Love Sick
อ่ะ
โอ้ยแฟนคลับก็คือจะจับกันแล้วก็อ่า
เขามี reaction เหมือนกันนะตอนดูการแสดงไรอะไลฟ์สดอะ
เออเออ มันเป็นแบบเหมือน feel fanchant fanchant อะไรอย่างเงี้ย
เออ ว้าว โอ้
おお
เวฟ
お
Oh my god beautiful
おー。
เต้นสุด เต้นแบบลงอะแบบลงท่าลงสุดตลอด
น้องๆเมื่อยคอกันไหมคะ
ダンスは本当に今日方でですもは歌も歌も
Yeah.
全ては痛いですか？
No! No!
น้องๆตอบว่าไม่เมื่อยไม่เมื่อยใช่
เขายังเป็นเด็กกันอยู่ อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่คือ อี ดี เอ็ม เลยนะ คือ อี ดี เอ็ม เติร์ด
อ้าวโอ้
เติร์ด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 
ไป
เอ้าไปเติร์ดเติร์ดเติร์ด
静香ちゃん静香ちゃん
ไป เติร์ดเติร์ดเออ
อะไรอีกมา
Welcome to อาร์ ซี เอ in Thailand yeah
Oh my god Oh my god
ว้าว
โอ้
เฮ้ยแบบว่าเขาเขาใช้ตรงนี้แบบเด้งแบบนี้เลยอะ
恥ずかしい。
สุดมาก
แรงมาก
Beautiful โอ้เขาพร้อมใจกันไอ้นี่มากเลย
อันนี้คือเซ็นทรัลเวิลด์ที่จะไปโชว์กันคือเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ตอนที่อยู่ข้างในหรือข้างนอกครับเป็นลานข้างในหรือลานข้างนอก
โอ้
ไฮโยเตะด้านใน
意外とちゃんと歌ってる。
ไม่อยากให้ทุกคนได้ไปพลาดเลยนะเพราะน้องๆมีโอกาสได้มาประเทศไทยแล้ว
ตืด
เออ
นี่
ได้แล้ว
かわいい。
อ๋อ
เออ
อ๋อ
โอ้ยแล้วเขาควงไฟอะไร
โอ้โห
เขาควง
บัว
โอ้โอ้ยเหมือนในนี่
เป็นสีของเขาค่ะแต่ละคนมีสีประจำตัว
อ๋อแต่ละคนมีสีประจำตัว
อ๋อ แท่งไฟก็คือจะมีเป็นสีประจำตัวของแต่ละคน
すごい、道が作られてる。
แสดงว่าท่อนที่แต่ละคนขึ้นว้าว
ว้าว Oh my god
ว้าวพลังแห่งรัก
Number one
เออ
すごい。あれ誰？
I love you
สุดยอดแสดงว่าน้องที่ร้องอยู่ตรงนี้เป็นสีเขียวปะเนี่ยใช่ไหมก็เลยเป็นแท่งไฟสี
誰？
อ๋อ
เขียวอ๋อ
This color
Green color
member อ่า
อามีอามี
อ่า
อามี
อู้อู้ เออเออ ไป
ปะ one two
one
one two three go
three go แต่พลังแบบล้นมากนะ
Enjoy มากฉันว่า
เออ energy สุดๆ
อยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆ วัน Japan Expo นะคะ
จริง ไม่ออมเลยไม่ออมไม่ออม
ไม่ออกอย่าออกอย่าออก Energy Energy
อุ้ยเขามีชี้ด้วยอ่ะส่งพลัง
かわいい。
เออ ไหนพี่กิมโชว์ไปไปแป๊บนึงแม่
One two three Thailand dance
Thailand dance ไหนโชว์ไทยได้ไหม
えな、えな。おお。
เออเออเออ
เออเออเออ ว้า
ว้าว ไฮไลท์มากว่าเดี๋ยวขอยืมท่านี้ไปเต้น
ว
โชว์คนไทยบ้าง
ได้เลย
イエーイ。
อ่า
อ๋อ happy มาก
บอกเลยว่าก่อนที่จะไปเชียร์วงนี้แนะนำให้ดื่มน้ำและนอนหลับให้เพียงพอ
ใช่
เพราะว่า
เตรียมร่างกายพอ energy energy
ใช่ energy ต้องมี energy อ่าอุ๊ยอยากอยากฟังร้องสดๆ เดี๋ยวให้น้องๆ โชว์กันหน่อยดีกว่า อยากโชว์เพลงอะไรกันคะอยากโชว์เพลงอะไร
Yeah
KAWARA GIRLS。
河原が。
KAWARA Girls
KAWARA Girls โอเค
ไปดูกันเลยฮะกับโชว์ของสาววง Situation นี่
Yeah KAWARA Girls
せーのせー
どこかやっぱり世界は変だな。それもちっぽけな僕のせいかな。死なない夢は死なない愛は僕は信じているから。僕が本気で今を嘆いたら何かちょっとは役に立つのかな。死なない夢は死なない愛は二人一緒に笑おう。
どこかや
ว้าว
ว้าว
สุดสุด
พอมากค่ะคุณพี่เสียงน้องใสมากอ่ะ
สุดสุดๆ มันคือแบบการประสานที่ลงตัวแล้วแล้วคือมันเป็นแบบ Japanese style อ่ะ เราเคยได้ยินอะไรแบบเนี้ยบ่อยกับเพลงญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ね
อืม
え、Thank you.
ก็เลยวันนี้เดี๋ยวมีเพลงไทยมาให้น้องๆร้องด้วย อ่ะเอาเพลงนี้ อยากโทรไปหาจัง โอเค
อยากโทรไป
อยากจะโทรไป
หา
จัง
โอเค แต่ตังยังไม่เติม
แต่ตังยังไม่เติม
โอเค repeat repeat one two three go
อยากโทรไปหาตัง
携帯まん
ไม่เติมโปรโมชั่นเสริม
โมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
เอ อนี่
เป็นการ featuring กัน
featuring
โอ้โหเป็น
This famous in Thailand
โอ้
yeah
เดี๋ยวจะชวนน้องๆมาเต้น challenge กันด้วยในเพลงนี้
โอเค
ก่อนที่จะจากกัน
เมื่อกี้โบนี้บอกว่าสอนรำไทยคุณจะเอ๊ะคุณให้คุณสอนรำไทย
สอนรำไทย ไม่ได้เป็นนักรำ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
เป็นคำไทย
คำไทยอ่ะยังไงดีแม่
อยากให้น้องๆไปใช้ในวันที่ไปเจอแฟนคลับไทย ใช้ในสถานการณ์ที่จะให้ทุกคนไม่เงียบพูดตามนะคะอย่าอ่อม
อย่าอ่อง
อย่าอ่อม อย่าอ่อม
อย่าอ่องอย่าอ่อง
energy energy
N G N G
one more time อย่าอ่อม อย่าอ่อม energy energy
อย่าอ่องอย่าอ่อง N G N G
เลิกใช้ก่อนที่จะเราจะโชว์บอกว่าบอกว่าแฟนคลับว่าอย่าอ่อมอย่าอ่อม
Yeah.
energy energy
Energy energy
โอเค
อ่าเป็น cheer up แฟนคลับ cheer up อย่าอ่อมอย่าอ่อม
อ่า
energy energy
อย่าอ่องอย่าอ่อง
อ่า yeah
N G N G
เลิ
คืออะไรสวัสดีค่ะ
ศ
We are situation อย่าออมอย่าออม energy energy อ่า
เอออย่าอ่องอย่าอ่อง N G N G
ให้ได้ไปใช้กันในวัน Japan Expo
ใช่ อ่ะวันนี้หอมปากหอมคอเดี๋ยวเราให้น้องๆฝากผลงานกันดีกว่าว่าสามารถไปติดตามวงได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคุณผู้ชมไป
ค่ะ
私たちsituasionは X、Twitter と TikTok やってます。
เย้อ่ะถ้าอยากจะฟังเพลงของน้องๆนะฮะคุณผู้ชมก็ไปฟังกันได้บน Apple Music หรือว่า Spotify ใน YouTube จริงก็มีลงไปฟังใน
ยา
YouTube ก็ได้ถ้าเมืองไทย
มี search เลยค่ะ situation
วันที่สอง
ไ
ได้ข่าวว่าน้องๆจะมีงานอีเวนต์
ค่ะคุณพี่ เป็นชื่องาน
เออ
Unfilm Visual Festival สองพันยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่
จัดขึ้นที่ Unformat Studio Bangkok
ฟรีเป็นงานฟรีด้วยบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยจะไปดูกันได้เลยไม่ต้องเสียเงินหนึ่งทุ่มตรงอ่า
Free Event ทุ่มตรง อ่าใครได้ดูคลิปนี้ก็นั่งรถไปเลยจ้า
ใช่อยากไปเจอน้องๆทั้งห้าคนนะหรือใครแบบอาจจะเข้ามาเพิ่งโดนตกอยากรู้จักน้องๆก็สามารถไปดูกันได้ที่งานนี้เลยเดี๋ยวเราขึ้นข้างล่างให้เลย
ใช่ ใช่ และอีกต่อไปวันต่อไปก็เตรียมตัวได้
อ่า
Japan Expo Central World นั่ง บี ที เอส ถึง
วันที่สามใช่ไหม
ใช่
ประมาณบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมง Situation Show
ใช่
KAWARA Girl ได้
อ่า ขอบคุณน้องๆมากทั้งห้าคนนะครับเย
ขอบคุณค่ะ
้
บ๊ายบาย Welcome to Thailand นะคะ
อย่าออมอย่าออม energy energy เออบ๊ายบาย
Energy Energy Goodbye บ๊ายบาย
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ